ใช่ อะไรนะ ยังไม่ชินเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาดูปากกระจับเจ้าหญิงกันนะคะ โอ้โห อันนี้คือแค่เย็บยังไม่เสร็จนะ อันนี้คือเย็บยังไม่เสร็จนะทุกคน ทุกคนค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูเลยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีนัดทำปากกระจับเจ้าหญิงนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยเฉพาะตัวนะ ต้องทำที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ปากกระจับเจ้าหญิงนะคะ เราก็จะออกแบบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รูปทรงปากนะคะ มีการยกมุมปากนะคะ มีการเอ่อเน้นกระจับ แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อคุณลูกค้าสามารถออกแบบรวมโดยกับคุณหมอนะคะ ได้ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการทำลิปกราฟให้ด้วยหลายอย่างเลยนะ ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้ออกมาในรูปแบบที่ปากดูน่าจุ๊บ ดูสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ปากดูไม่บางด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณโดเรมอนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเย็บ นะคะ ขั้นตอนการเย็บนะ การทำปากเราจะใช้เวลาไม่นานมากนะคะ เพราะถ้ายิ่งนานเนี่ยนะคะ ยิ่งบวมนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราเย็บไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ และอีกข้างหนึ่งนะตอนนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ใครอยากทำปากบ้าง เมนได้เลยนะ ใครอยากทำปากกระจับบ้าง ปากกระจับเจ้าหญิง เมนได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ต้องวาโยคลินิกเท่านั้นนะคะ มานะคะ มาเลยนะคะ สวยปังแน่นอนนะคะ ปากกระจับเจ้าหญิงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะ ใครอยากได้ส่วนลดเตรียมความพร้อมเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ใครอยากได้ส่วนลดแคปหน้าจอไว้ สวัสดีคุณต้นอ้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณต้นอ้อ คุณต้นอ้อนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะเกือบสี่ร้อยท่านผู้ชมนะคะ อ่า ใครอยากทำปากกระจับเจ้าหญิงบ้างไหม มาดูก่อนได้เลยนะคะ สวัสดีคุณคาสโนวีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แชร์ด้วยนะ ก่อนที่จะรับสิทธิ์ราคาพิเศษนะคะ เรามีเงื่อนไขเดียวกันค่ะ คือการแชร์นะ ถ้าคุณแชร์เราก็มีโอกาสได้แจกนะฮะ แน่นอน <laughs> อยากทำค่ะ อายุเยอะแล้วทำได้ไหมคะคุณหมอ
อายุเยอะท่านเนื้อปากยังมีพื้นที่ให้ตัดไม่บางมากนะคะ
ค่ะ
สามารถทำได้นะคะ
ทำได้สิคะ ทำได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แน่นอน อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราจะดูองค์ประกอบรวมนะคะ ถ้าทำได้คือทำให้เลย ถ้าทำไม่ได้ก็หมอจะแจ้งนะคะ ว่าทำไม่ได้เพราะอะไรนะคะ inbox นะคะ inbox ได้เลยนะ inbox page นะ สวัสดีค่ะ คุณกมลชนก สวัสดีค่ะ สวัสดี สี่ร้อย คนนะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเย็บนะคะ คุณหมอใส่ใจมากๆในการเย็บนะคะ ปากกระจับจะสวยมากหรือสวยน้อยจะขึ้นอยู่กับการเย็บด้วย การออกแบบด้วย และเนื้อปากด้วยนะคะ ประสบการณ์ของคุณหมอก็เช่นกันนะคะ อ่ะ ใครอยากทำปากกระจับพิมพ์มาเลยค่ะว่าอยากทำปากกระจับนะคะ พิมพ์เข้ามานะคะ ถ้าคุณอยากทำปากกระจับนะคะ ปากกระจับเจ้าหญิง วันนี้เดี๋ยวแจกนะคะ สิ้นปีนี้นะคะ ราคาค่อนข้างสูงค่ะนะคะ สิ้นปีราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่คุณเจี๊ยบ แนะนำคุณเจี๊ยบว่าจองตอนนี้เลยค่ะ จะดีกว่าไม่ต้องไปรอสิ้นปีนะคะ จองตอนนี้จองล่วงหน้าเรามีโอกาสได้ราคาถูก ราคาพิเศษมากกว่า อ่ะ ใครอยากทำพิมพ์มาเลยค่ะว่าอยากทำนะคะ ปากกระจับเจ้าหญิงนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปากดูสุขภาพดีค่ะ ดูยิ้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่บางแน่นอนนะคะ ไม่บางแน่นอน สวยแน่ๆนะคะ เรื่องความสวยบอกเลยว่าปังมาก อ่ะ ขอแจกราคาพิเศษนะ ใครอยากทำปากกระจับเจ้าหญิง พิมพ์ว่าอยากทำค่ะ ราคาปากกระจับเจ้าหญิงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราแจก จำนวนสองท่านแรกที่แคปหน้าจอแล้วทักแชทก่อนนะคะ สองท่านแรกที่แคปหน้าจอแล้วทักแชทก่อน จะได้ทำในราคาพิเศษนะคะ
ทูๆมันหน่อย
ราคาโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใครที่ได้ราคาพิเศษไม่ต้องทำราคานี้นะ เรามีราคาพิเศษให้คุณอยู่แล้ว ใครอยากทำเม้นเลยว่าอยากทำค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ มีบวมบ้างเล็กน้อยนะคะ สำหรับปากกระจับนะคะ เจ้าหญิงราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปากไม่บางนะ ปากสวยได้รูปนะคะ ใครที่แคปหน้าจอทันและทักแชทก่อนนะคะ สองท่านแรก คุณจะได้สิทธิ์ทำปากกระจับนะคะ แบบนี้นะคะ ปากกระจับเจ้าหญิง ในราคาเพียง
อ่ากลับไปบ้านนวดเยอะๆนะคะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สองท่านแรกที่แคปหน้าจอนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก หมื่นห้าพัน นะคะ จาก หมื่นห้าพัน บาท ก็จะได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แคปหน้าจอค่ะ อ่าฮะ
แล้วมีเคสปรึกษาหนึ่งเคส
เคสแก้เพิ่มค่ะ
ค่ะ
เคสแก้เพิ่ม สี่พัน บาทค่าแก้นะคะ
เป็นแต่ไม่ใช่เคสของคุณหมอนะคะเป็นเคสของ หมอเอง
ด้วยกัน
เคสของ
จมูกก็มีค่ะ ใครอยากแก้จมูกนะคะ จัดไปเลยค่ะ จมูกนะคะ
ตุ้มตะรุมตุ้มตุ้มตะรุมตุ้มตุ้ม
บวมจังเลยอ่า
ตุ้มตะรุมตุ้มตุ้ม
จมูก เคสแก้จมูกนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ตุ้ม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 
นะคะ เคสแก้จมูก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดไปหมื่นหนึ่งนะคะ ใครอยากแก้จมูกทักแชทเลยตอนนี้ อาจจะมีบวมนะคะในช่วงแรกนะ หลังจากยุบบวมจะสวยมากนะคะ ตอนนี้มีบวมอยู่นะ
ถูมาไป
หลังจากยุบบวมจะสวยมากนะคะ อ่ะใครอยากแก้นะคะใครอยากแก้ ใครอยากแก้จมูกนะคะวันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เคสแก้ลดไปหมื่นหนึ่งค่ะเหลือเก้าร้อยเออเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครอยากแก้นะจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครจองวันนี้เคสแก้พี่น้ำแบงค์ลดให้เลยค่ะแก้จมูกเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทักแชทค่ะ และก็เสริมคาง V shape นะคะ อ่ะให้เลือกอยากทำปากกระจับเจ้าหญิง หรืออยากทำคาง V shape ให้เลือกเลยนะคะรายการละ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะนะคะ ทักแชทเลยตอนนี้ค่ะแคปหน้าจอแล้วทักแชทเลย พร้อมแจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อนะคะ รอเช็ดหน้าทำความสะอาดใบหน้าเลยอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ อ่าสวยมากแล้วเจอกันได้ใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ